นี่เลยครับทุกท่านรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU 10 ปี 100,000 กิโลนะครับลูกค้าออกรถโดยไม่เคยเห็นรถด้วยนะครับผมลูกค้าอยู่ที่เกาะสมุยนะครับระยะทางกว่า700 กิโลเดี๋ยววันนี้ เราจะไปส่งมอบ รถคันนี้ให้กับลูกค้าถึงมือเลยนะครับเป็น Honda Brio 1.2V นะครับที่เรารีวิวกันไปมีการจัดทรงลงล้อนะครับใส่ปลายท่อซิ่งให้เรียบร้อยแล้ววันนี้เจ้าคันนี้มีเจ้าของใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศการเดินทางไปส่งมอบเดี๋ยวผมเชิญทุกท่านไปชมด้วยกันเลยครับ ไปครับ
ครับไปครับออกเดินทางครับ
ไปทางเกาะสมุย
ไปครับ
One day later.
แล้ววันนี้เช้านี้เราอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับในตัวอำเภอเมือง เรานำรถมาส่งมอบเมื่อคืนโดนฝนเกือบตลอดทางเลยเช้านะครับเรานำรถมาล้างอัดฉีดเคลือบสีให้ลูกค้าใหม่อีกครั้งเลยครับทุกท่าน บรรยากาศ ในการเดินทางและบรรยากาศในการส่งมอบรถเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วเจ๋งมาริโอ้มอเตอร์นะครับผมวันนี้เรามาทำการส่งมอบรถนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี กับ พี่เจ้าของรถท่านใหม่นะครับคุณพี่อภิวัฒน์ตรงนี้ผมเรียนแจ้งก่อนพี่อภิวัฒน์ ยังไม่เคยเห็นรถจริงมาก่อนนะครับพบกันวันแรกเลยถามความรู้สึกหน่อยครับพี่อภิวัฒน์ตัวรถภายนอกภายในเป็นยังไงบ้าง
สวยสวย
ครับผม
เยี่ยมเลยครับ
นะครับในส่วน เจ้าหน้าที่ของเราเป็นอย่างไรบ้างครับมาริโอ้มอเตอร์
บริการดี
ขอบพระคุณมากครับ
ติดต่อไว้ดันเคส
ขอบ
ยอดครับ
พระคุณมากครับผม
ครับครับ
แล้วคุณพี่อภิวัฒน์นะครับได้สิทธิพิเศษ จากทางร้านคือดูแลในส่วนเครื่องยนต์และเกียร์10 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับพร้อมมีบริการฉุกเฉินให้อีก2 ปีอีกด้วยครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเรียนเชิญมาชมรถจริงได้ที่มาริโอ้มอเตอร์ของเรานะครับและสุดท้ายนี้ผมขอฝากพี่อภิวัฒน์หน่อยครับพี่อภิวัฒน์เป็นมัคคุเทศก์ตรงนี้ใครมาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์หรือเกาะสมุยติดต่อ
ครับ 8932479ครับไกด์ก๊อฟครับ
โอเคครับแล้ววันนี้เราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ